คุณผู้ชมครับเชื่อว่าหลายคนยังคงรอคอยและก็รอชมเทปรายการคนอวดผีที่ไม่ได้มีการออกอากาศ ซึ่งเทปนี้เป็นเทปที่แอนนาทีวีพูลและฮิปโปฉันชนะ เพื่อนสนิทของดาราสาวแตงโมนิดามาร่วมเป็นแขกรับเชิญ ซึ่งช่วงหนึ่งของรายการมีการจุดธูปเชิญวิญญาณของแตงโมตามความเชื่อด้วย แต่ทันทีครับที่ปล่อย teaser ออกมาก็มีหลายคำพูดที่แฟนๆอยากรู้ว่าแตงโมมาสื่อสารอะไรหรือไม่ แต่ในขณะเดียวกันครับหลังปล่อย teaser ก็เกิดดราม่าขึ้นมา เมื่อชาวเน็ตเนี่ยเสียงแตกเป็นสองฝั่ง ทั้งส่วนที่รอติดตามชมรายการ แต่อีกส่วนหนึ่งครับก็รู้สึกว่าไม่โอเค เหมือนเป็นการหากินกับคนตาย รวมทั้งมองว่าการนำเสนอในลักษณะนี้ขัดแย้งกับความเชื่อตามศาสนาคริสต์จนต่อมาทางรายการได้มีการแจ้งระงับการนำเสนอเทปประเด็นดังกล่าวออกไปอย่างไม่มีกำหนด
โอ้เธอมาได้เลยนะถ้าเธออยู่แถวนี้หรือว่า เธออยากสื่อสารอะไรเธอก็มานะ
คุณแตงโมเขาก็หันมา หันมาแล้วก็ให้ดิฉันเห็นภาพ โทษนะคะแบบ อยู่ข้างหลัง
แล้วจงจำไว้เลยนะว่าเพื่อนคุณคนนี้ ถ้าเขาไม่ผิดเขาไม่ยอม
ใช่
จำไว้เลยว่าโมจะไม่ไปไหนจนกว่า
ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในช่วงนั้นหลังการระงับออกอากาศก็เกิดเสียงวิจารณ์มากมายประมาณว่าคนใหญ่คนโตสั่งห้ามออกอากาศหรือเปล่า ขณะที่ถามทางแอนนาเพื่อนสนิทก็ออกมาตอบเพียงเรื่องของดราม่าศาสนาเท่านั้น ต่อมาครับเมื่อช่วงไม่นานที่ผ่านมานี้ครับในรายการคุยเล่นเน้นจริง อี พี สิบห้า ทางช่องของก๊อฟเบญจพลทีวี ซึ่งเทปนี้มีการพูดถึงเรื่องเทปคนอวดผีเรื่องของแตงโมนิดาที่ไม่ได้ออกอากาศ โดยทางด้านของริวจิตสัมผัสบอกว่ายังยืนยันคำเดิม ถ้าเขาไม่ผิดเขาจะไม่ไปไหน จนกว่าความจริงจะปรากฏ ส่วนเทปที่ไม่ได้ออกอากาศ เชื่อว่าสักวันจะได้ออนแอร์
ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเทปเนี่ยเอาเท่าที่ริวพอจะตอบได้นะถ้าหากว่าตอบไม่ได้คือไม่ต้องตอบ
ครับ อืมอืมอืม อ่า
นะครับก็คือเป็นเทปที่ไม่ได้ออกอากาศเหมือนกัน
เป็นเทปที่ผมถูกคำถามเยอะมากแล้วก็มีคนถามผมเยอะมาก
อืม
เพราะว่ามันมีไตเติลรายการออกมาว่า ถ้าเขาไม่ผิดเขาจะไม่ไปไหน จะรอจนกว่าความจริงปรากฏ
มันก็เลยกำลังเป็นที่ฮือฮาอยู่ณตอนนี้ด้วยเพราะว่าปรากฏว่านะไอเทไอ
ใช่ครับ
ตัวตัวอย่างตัว teaser ที่มันออกอากาศเนี่ยปรากฏว่าปัจจุบันนี้มันเข้าไปอยู่ใน TikTok
ครับ
แล้วคนก็เลยถามถึง อี พี นี้กันเยอะมาก
คือคือมันมันมันที่มันกลับมาโด่งดัง เพราะว่าอยู่ดีๆ มันก็มีการถูกรื้อรื้อคดีขึ้นมา
เรากำลังพูดถึงคดีของน้องแตงโมอืม
นะครับ อ่า พอถูกรื้อคดีขึ้นมามันก็เลยเกิดคำถามได้เยอะ ซึ่งถามว่าผมตอบได้ไหม ผมตอบได้เท่าที่ตอบได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในวันบันทึกเทปเนี่ยเราจดจำได้แม่นเลยว่าในขณะที่เราบันทึกเทปอยู่เนี่ยทางทีมงานได้รับสายสายจากทาง
ครับ
พี่ๆสื่อบอกว่าพอดีคุณแม่เขาประกาศว่าถ้าใครพูดเรื่องนี้เขาจะฟ้องเพราะตอนนั้นก็คือมันมีพี่ที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยไปตะเวนออกรายการเนี่ย
อืม ครับครับ
อ่าไปตะเวนออกรายการแล้วจนแม่เขารู้สึกว่านี่มันคือการเอาเอาเอาชีวิตลูกเขามามาพูดเหมือนกับว่ามีคำสั่งมาว่าถ้าเกิดใครพูดออกไปเนี่ยพ่อแม่เขาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเลยว่า
อืมอืมอืม ครับ
ฟ้องไม่ว่ารายการไหนก็ตามมันก็เลยกลายเป็นเทปที่เราต้องหยุดชะงักทันทีที่ไม่สามารถทำอะไรต่อได้
แล้วเราถ่ายจนเสร็จหรือยัง
ถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วเรามารู้ตอนถ่ายเสร็จ
อืมอืม
นะครับผมซึ่งถามว่าวันนั้นเนี่ยเนื้อหาเป็นยังไงผมอะเล่าไม่ได้แต่ผมบอกได้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรับรู้ได้นะตอนนั้นก็คือตามประโยคนั้นเลยครับรอจนกว่าความจริงปรากฏ
ครับ แล้ววันนั้นแตงโมมาไหมในสตู
มาอืม
เห็นเป็นร่างหรือวันนั้นได้ยินแค่เสียง
เอ่อของผมเนี่ยเป็นเป็นความรู้สึกเป็นเสียงเข้ามาต้องบอกว่าน้องเนี่ยกับผมเนี่ยรู้จักกัน
ครับ
ได้เจอกันในรายการแล้วก็น้องเป็นคนน่ารักมาก
อืม ใช่ใช่
แล้วทุกครั้งที่เจอเนี่ยน้องก็จะทักทายน่ารักเป็นมิตรกันมากเลยแล้วซึ่งในตอนนั้นที่ผมรู้จักน้องเนี่ยตอนนั้นน้องยังเป็นแฟนกับคุณคุณแตง
ใช่ อ๋อโอเคครับ
อ่าเป็นแฟนกับคุณแตงก็ผมเลยได้มีโอกาสรับรู้ได้ณวันนั้นก็คือตอนนั้นเขาก็มาเรียกว่าพี่ริวอ่าผมก็ตกใจใครวะอ่าก็เอาละน่าจะใช่ก็เลยตั้งใจฟังว่าเขาจะพูดอะไรก็จะมีประโยคนั้นออกมาแต่เนื้อหาทั้งหมดในรายการผมไม่สามารถเล่าได้จริงๆเพราะว่าในแง่ของที่คุณแม่ได้แจ้งไว้ว่าถ้าเกิดใครพูดถึงเรื่องนี้ก็จะมีการฟ้องร้องเพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องรักษาสิทธิ์ของรายการไว้
อืม อืม อืม
นะครับก็เลยเป็นเทปหนึ่งที่ตอนนี้หลายคนเอาประโยคนั้นนะออกมาพูดถึงเยอะมากว่าอยากดูเหลือเกินว่าเทปเนี้ยคืออะไร
ขออนุญาตถามถึงความรู้สึกได้ไหมที่สัมผัสได้ในวันนั้นนะว่าน้องเป็นทุกข์มากขนาดไหน
อืม เออสำหรับผมเป็นทุกข์แต่ว่าด้วยความเป็นน้องอ่ะก็ยังมีมารยาทเหมือนเหมือนทุกครั้งที่เราเจอคือพี่ริวอย่างนี้
เออเออเออ เออยังทักทายเหมือนเป็นปกติ
อันนี้อันนี้คือจำแม่นเลยแล้วหลังจากนั้นก็คือจะเป็นภาวะที่ที่น้องเป็นแต่ผมพูดได้ประมาณนี้จริงๆต้องขออภัยด้วย
อืมอืมอืม เชื่อว่าน่าจะไม่มีการออกอากาศแหละ
ถ้าถึงเวลาวันหนึ่งก็คงได้ออกอะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วในเนื้อหาเนี่ยเราไม่ได้ไปยุ่งเรื่องคดี
อ๋ออืมอืม
ต้องต้องใช้คำนี้นะครับผมไม่ได้ยุ่งเรื่องคดีเพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยพี่ริวเนี่ยไม่ค่อยออกมาในเรื่องของคดี
อ่าอ่าอ่า อ่าครับ อ่า
ไม่ว่าจะมีคดีอะไรก็ตามสังเกตไหมครับพี่ริวไม่เคยออก
เออ อืมอืมอืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเป็นคนคนหนึ่งที่เคารพกฎแห่งกรรมกฎหมายบ้านเมืองมีอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอยู่แล้วเขาทำหน้าที่ของเขาอยู่
ครับ อ่า
เราไม่ควรเข้าไปแทรกแซงแล้วทำให้หน้าที่ตรงนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าความน่าเชื่อถือของเจ้าหน้าที่ตำรวจมันหายไป
อืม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 
กลายเป็นว่าความยุติธรรมของคนตายทุกคนต้องมาอยู่บนปากของเรา
ครับ
ไม่เอา
ล่าสุดครับในรายการคุยเล่นเน้นจริงนะครับ อี พี สิบแปด มีการเชิญอีกคนหนึ่งครับที่อยู่ในรายการวันนั้นด้วย นั่นก็คือคุณเจนญาณทิพย์มาร่วมพูดคุยกับเทปที่ไม่ได้ออกอากาศ กับรายการคนอวดผีในการสื่อวิญญาณถึงดาราสาวแตงโมนิดา โดยเจนญาณทิพย์ครับนักสัมผัสพิเศษเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับการพบวิญญาณของแตงโมทั้งในรายการคนอวดผี และขณะลงพื้นที่ติดตามการค้นหาร่างของแตงโม โดยเธอยืนยันนะครับว่าตนสัมผัสได้ถึงความทุกข์ของดวงวิญญาณ เจนญาณทิพย์เปิดเผยว่าในเทปคนอวดผีในวันนั้นเป็นการเชิญแขกรับเชิญที่เป็นเพื่อนสนิทของแตงโมมาทั้งหมดสองคน แล้วก็มีการเห็นรวมถึงมีการทักว่ามาแล้ว เพราะว่าตนเห็นซึ่งเป็นการเห็นจากในตาข้างใน โดยเห็นเป็นตาแตงโมแน่ๆ ซึ่งตอนนั้นตนก็เงียบไม่ได้พูดอะไรออกไปให้ใครรู้ เพราะว่าตอนนั้นตะลึงว่าเขาไม่ไปไหนเลยหมุนเวียนอยู่ ซึ่งสีหน้าของแตงโมยังทุกข์แล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเหมือนให้เห็นแวบหนึ่งแล้วก็หายไปเลย ตนก็ถามเพื่อนเขาว่าตอนที่เป็นเพื่อนกับคุณเนี่ยเขาชอบพูดคำนี้กับคุณใช่ไหม ซึ่งตนก็ได้พูดคำนี้ออกไปในรายการ เพื่อนเขาก็บอกว่าใช่ ย้ำว่าตอนนั้นที่ตนเห็นแตงโม ตนยังไม่ทันได้สื่อสารอะไรกับเขาเลย ซึ่งตอนที่ตนเห็นแตงโมยอมรับว่าสภาพที่เขามาไม่ได้สวยตาเศร้าและไม่พูด ซึ่งตนจำได้แม่นยำว่าดวงตาของแตงโมเศร้า เพราะว่าภาพมันติดตา หลังจากที่ตนเห็นแตงโมตนจึงเบิกบุญและอุทิศให้เขาทันที เพราะรู้ว่าดวงวิญญาณของแตงโมนั้นเขามีความทุกข์เป็นอย่างมาก แล้วก็มีห่วง ซึ่งตนรู้สึกว่าเขาน่าสงสารมากจากในดวงตาของเขา เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงด้วยกัน วันรุ่งขึ้นตนจึงไปทำบุญใส่บาตรให้กับเขา แล้วก็ทำแบบนี้ให้กับแตงโมบ่อย อุทิศส่วนกุศลให้ ถามว่าตนรู้หรือไม่ว่ารายการคนอวดผีในเทปนั้นที่ตนพบวิญญาณแตงโม จะไม่ได้ออกอากาศ ซึ่งตนก็ไม่ได้ทราบ เพิ่งจะมาทราบภายหลัง เจนญาณทิพย์นะครับเล่าอีกว่าสำหรับวันที่เกิดเหตุตนเคยนั่งร่องเรือไปช่วยเขาหาร่างแตงโมด้วย ยอมรับว่าตนไม่เคยพูดออกรายการไหนว่าตอนนั้นตนไม่ได้ตั้งใจที่จะไปช่วย ตั้งใจที่จะไปดูแค่นั้น แล้วก็ปลอมตัวใส่แว่นใส่หมวกไปด้วย ต้องการแค่จะไปดูเฉยๆ เป็นไทยมุงคนหนึ่ง และก็เป็นในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งที่ติดตามผลงานของแตงโม เพราะว่าตนเป็นแฟนละครและชื่นชอบเขา แต่บังเอิญว่านักข่าวดันจำตนได้ เพราะว่าตอนนั้นตนไปนั่งกินข้าวแถวร้านอาหารละแวกนั้น ตนได้ถอดแว่น และก็ถอดหมวกออก แล้วก็ทานข้าว โดยเพื่อนเขาได้เข้ามาชวนตนให้ไปลงเรือ โดยพี่โบ๊ทวิบูลย์ได้เข้ามาทักตน ซึ่งตอนที่ตนลงไปหาก็มีพ่อปู่องค์หนึ่งอยู่ริมน้ำอยู่ใกล้กับวัดแห่งหนึ่ง ได้บอกให้เรือไปจอดตรงนั้น แล้วตนก็ไปไหว้พ่อปู่ โดยตนได้บอกกับท่านไปว่า พ่อปู่ช่วยบอกลูกหน่อยว่าศพอยู่ที่ไหน พ่อปู่สื่อสารกับตนว่ายังไม่ถึงเวลา ซึ่งตนก็ไม่กล้าพูดออกไป ซึ่งในระหว่างที่ล่องเรือไปก็ภาวนาไป หรือว่าเจอหรือว่าเห็นเจดีย์ที่ไหน ตนก็บอกพวกเขาหมด แม้กระทั่งพระแม่ธรณีพระแม่คงคาที่ดูแลน้ำ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนได้บอกพวกเขาไป ได้พูดตรงกันว่ายังไม่ถึงเวลา ซึ่งตนก็คิดว่าถ้ายังไม่ถึงเวลายังไม่เจอ วันนี้ก็เรียบร้อยแน่นอนเป็นข่าวดังอีกว่าเรามาหาแสงหิวแสงกันไปใหญ่ ตนต้องตอบคำถามนักข่าวให้ได้ โดยขึ้นจากเรือ ซึ่งขึ้นมาก็เรียกว่าไม่รอบตัวของตนเลย ซึ่งพวกนักข่าวได้ถามตนว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งตนบอกไปว่าวันนี้เรามาช่วย แต่ไม่มีใครฝืนกฎแห่งกรรมได้ เพราะว่าอำนาจกรรมเป็นผู้ทำหน้าที่ ยอมรับว่าในวันนั้นหลายคนเข้าใจว่าตนหิวแสง ซึ่งตนคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงดลใจให้ตนไปเจอ แล้วจำร่างของแตงโมได้ เพราะว่าคนที่มาคุยกับตนก็คือเพื่อนสนิทของแตงโมที่มาพูดกับตนว่าเขาอยู่ไหน ตนจึงบอกกับเพื่อนสนิทเขาไปว่าเขายังขึ้นมาไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลา ตนพูดแบบนี้ทั้งบนบกและในเรือ ซึ่งตนไปหาแตงโมในช่วงค่ำ แต่หลังจากนั้นในช่วงสายๆของอีกวันก็เจอร่างแตงโม ซึ่งตอนแรกที่ได้ข่าวก็คิดว่าจะมาดีไหม แต่คิดอีกทีไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าตนนั้นหิวแสง เพราะว่าตนนั้นทำหน้าที่ในส่วนของตนไปแล้วเพราะรู้ว่าเจ้าหน้าที่ที่มาหาทั้งวันเขาเหนื่อย วันนั้นตนจึงไม่ได้เดินทางไป แต่ในวันเดียวกันนั้นก็มีนักข่าวโทรมาหาผู้จัดการส่วนตัวของตนว่าเจอแล้วนะ ซึ่งตนก็ดีใจเป็นอย่างมาก จึงได้มีการเดินทางไปทำบุญให้กับแตงโม เจนญาณทิพย์บอกนะครับว่าการที่ตนจะสื่อสารกับวิญญาณได้ก็ต่อเมื่อวิญญาณนั้นมาร้องทุกข์ให้ช่วย ถามว่าทำไมเวลาคนตายโหง บาปเคราะห์จะต้องมาตกกับคนที่ตายโหง จริงๆแล้วคนที่ตายโหงจิตสุดท้ายก่อนตายเราคิดถึงอะไรถ้าเราคิดถึงครอบครัวดวงจิตเราก็จะไปอยู่กับครอบครัว ถ้าทรมานอยู่ที่นั่นดวงจิตก็จะอยู่ในน้ำเลย อยู่ที่ว่าอารมณ์ดับตอนไหน ขนาดมีพระมาเชิญยังไปไม่ได้เลย ซึ่งกฎแห่งกรรมได้ลิขิตแล้วว่าเขาจะต้องตายแบบไหน แต่ไม่ได้ลิขิตว่าวิญญาณจะต้องอยู่ตรงไหน เขาจะต้องทำบุญเตรียมตัวไว้ตลอด หรือที่เรียกกันว่าซ้อมกันตาย ถ้าคนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมและใช้ชีวิตประมาท เขาก็จะคิดถึงโลก ลูก สามี สมบัติ ซึ่งภาพก็จะไปอยู่ตรงนั้นดังนั้นต่อให้พระคุณเจ้ามาทำพิธีเชิญวิญญาณเขาก็ไปไม่ได้ เพราะว่าดวงจิตของเขาอยู่ตรงนั้น จนกว่าจะชดใช้กฎแห่งกรรมเวียนจนหมด เขาถึงจะหลุดพ้นจากจุดที่เขาเสียชีวิต สำหรับเคสของแตงโมตนก็ไม่รู้ว่าจิตสุดท้ายของเขาคิดถึงอะไร ซึ่งไม่มีใครบอกตรงนี้ได้ มันอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า หากนึกถึงความดีก็ไปสวรรค์ หากนึกถึงไม่ดีก็ลงนรก
เชิญแขกรับเชิญเป็นเพื่อนของคุณแตงโมมาสองคนนะคะแล้วก็มีการแบบดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแล้วเราก็ทักว่ามาแล้วเพราะเราเห็น
ใช่ ครับ คือเจนเห็นยังไงครับเห็นเห็นเป็นตาเนื้อเห็นเป็นยังไง
ในในในตาข้างใน
เห็นเลยว่าเนี่ยแหละคือแตงโมแน่
ใช่ เราก็เงียบแล้วเราก็ไม่ได้พูดออกไปแบบให้ใครรู้เราเป็นคนแบบเงียบนะเห็นอย่างนั้นแล้วเราตะลึงก่อน
ๆครับ
เฮ้ยยังไม่ไปไหนเลยยังวนเวียนอยู่แล้วก็เหมือนกับอะไรสักอย่างมันหน้าเขาก็ทุกข์นะคะ
อืม
เราก็เขาก็ไม่พูดอะไร
หน้าเขาเป็นทุกข์มาก
เป็นเป็นทุกข์ค่ะแต่แบบไม่พูดอะไร
คือเหมือนมาแล้วก็
มาให้เห็นให้เห็นแวบหนึ่ง
ให้รู้ว่ามา
ว่าให้มาแล้วเราก็ทายเพื่อนเขาว่าตอนตอนตอนที่เป็นเพื่อนกันน่ะเขาชอบพูดคำนี้กับคุณใช่ไหม
เออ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 
เรามีการพูดอันนี้ออกไปในรายการ
ครับครับ
เขาบอกใช่มาแป๊บเดียวมาอยู่ข้างหลังเพื่อนเขาแป๊บหนึ่งเราก็ตกใจแล้วหายเลย
ยังไม่ทันได้สื่อสารนะ
ไม่ได้พูดอะไรเลยจะพูดกับเขาด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงยังไงจะถามไปแล้ว
โทษนะครับตอนตอนที่เห็นตอนนั้นเนี่ยน้องมาในสภาพที่แบบสวยไหม
ไม่สวยนะคะตาเศร้าจำได้เลยและไม่พูดไม่มีเสียงแม้แต่คำพูดหนึ่งเลยตาเศร้าจำตาได้เลยแล้วมันมันติดตาแล้วระหว่างที่หายปุ๊บเราเบิกบุญเลยนะแบบว่าบุญที่เราทำมาเราขออุทิศให้นะ